เมื่อไหร่ช่วยกันหาใช่ไหม
ก็สวยดีค่ะทุกคน แล้วก็จะมาตรวจ ATK นะคะ ก็จะแกะก่อนเลยนะแล้วทีหลังมันก็เอาออกมานะคะทุกคน
มีอะไรบ้าง
อย่าเทนะอึ๊บอ๊ะมันดึงยาก
มีอะไรบ้างในกล่อง
คุณดึงยาก โอ้ล่ะ
อีหลากระแพง
ไม่รู้นะ มันจะมีอะไรอยู่
อันนี้ที่ใส่น้ำยา
อันนี้ที่ใส่น้ำยานะคะทุกคน แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วก็ดีนะคะดู
อันนี้น้ำยาใส่ในนี้ค่ะ
นี่ นี่ค่ะก็หยอดปึ๊กนะคะ
อันนี้นะคะ
แล้วก็ อันนี้คือที่แหย่จมูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พร้อมพร้อมหรือยังคะ
นี่ จะพอมันใกล้จะพอแล้วค่ะพอไหม
ใกล้จะพร้อม
พร้อมตอนไหน
จะร้องไห้ไหมคะ จะร้องไห้ไหมคะ
ไม่อะมัน
อ่ะบอกเพื่อน เอานี้ใส่ เอาน้ำยาใส่
หนูขอหนูขอหยอดเองได้ไหม
นี่ไงแม่อ่ะ
ได้ค่ะ อย่าเพิ่งบีบนะ จับอย่างนี้ปุ๊บมา
จีนเขาด่า
อ่ะอ่ะเอาแม่จับให้อ่ะตาบีบตาบีบ
บีบไม่ได้ บีบบ่ได้ มันบีบบ่ได้
บีบอีหยังก็บ่ได้
อ่ะปิดไว้
ปิดไว้
แม่นบ่อีหลา
ปิดไว้ แล้วก็เจาะตรงนี้ค่ะ
นี่
เจาะก่อนเจาะเจาะ
ก็ขอเจาะเองเจาะ
อืม
เอามือ
เอง
เอามือเจาะสิคะ
เจาะก่อน
อ่ะ มา
นี่ก็เจาะแบบนี้เลย
อ่าแล้วก่อนนะคะ
รอไว้ก่อน
อ่าแล้วก็
น่าเย็น
พร้อม ไม่ให้เห็นอยู่ดีนะ
เอาหนูต้องเห็นแม่ด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่น่าช่วยเข้ากล้องได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะก็เอาขึ้นมาสิสิ
อืมนายยัง
อ่ะ อันนี้น้องแกะอันนี้ก่อนค่ะ แกะที่ใส่น้ำยา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
อืม
ไหนลูก
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
กระจีจักรจี
จักรจีใช่ไหมคะ อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หนึ่งสองสามสี่ห้า
เราเอาใส่เอาเอาทำนี้เอาลูก
ไม่ร้องนั่งแค่ เฉยๆ
อ่ะ
อ่ะทำเอาใส่ในนี้
ใส่เองใส่เอง
อย่าจับตรงนี้จับตรงนี้
เอง
อ่ะปั่นนับหนึ่งถึงสิบว้า
หมุน โอ้ย ไม่มีไม่บอกเลยชูเอาเสื้อมันก็ได้ไหม
โอ้ย
อืม
โชว์หน้ากล้องก็ได้ จะเหลือไหม
อืม
อืมหนึ่งถึงสิบ
หมุนหมุน
นับ
หนูหมดแล้ว
นับดิ
เออ
หนึ่ง
น้ำตาไหลแล้ว
อย่าเพิ่งเอาออกหนึ่งสอง
หมุน
สามสี่ห้า
เสียนะคะคุณ
นับ
นับด้วยค่ะ
นับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้ายี่สิบอ่าขอหยอดเองนะ
อ๋อ
โอเค
อ่ะปิด
อึ๊บ
ปิดไว้
หยอด
เห็นไหมคะ
มา
อ่าเดี๋ยวแม่นาสอนแม่นาสอน
โอเคได้อยู่ บีเบบ
หยดใส่ตรงนี้นะคะ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง
อีกหยดนึงค่ะ
โอ้
ค่อยๆค่อยๆ
พอก่อนค่ะ พอก่อน พอก่อน
ไม่มีขึ้นอ่ะ
นี่ไงไปแล้ว
เดี๋ยวมันขึ้นมันกำลังค่อยๆไหลแป๊บนึง
อันนี้เก็บ
ทำไมลิต้ามันต้องเป็นแดง
เห็นไหมไม่นะไม่ทำไม่เจ็บได้แค่เอ้ยอย่างเงี้ยเฉยๆต้องดูสิตาขึ้นขีดนี่
ว่ามันจะเป็นสีแดงอะ
อ่า ถ้าผ่านตัวทีไปได้หนึ่งขีดค่ะ อย่าเอาใกล้ใกล้หน้าอย่างนั้นลูก
อืม
ถือไว้
ต้าทำไมมันสีแดงอะ
มันเห็นไหมคะ เห็นเป็นหนึ่งขีดไหมคะ
อืม
โอเค เดี๋ยวรอรอให้
แม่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 มันมองไม่เห็น
เดี๋ยวค่ะ
มันยังไม่ชัด
ให้มันสี
อุ้ยสีแม่คะสีเขียว
ฟัง ให้สีมันชัดกว่านี้ก่อนแล้วรอแป๊บหนึ่งสิ
แม่คะมันสวยมากเลยสีเขียวอะอันเนี้ย
แสดงว่าอากาศเปลี่ยนแล้วนอนแอร์ หนูขับมันจามเมื่อกี้อ่ะโชว์โชว์เพื่อนดีคะ
ลิต้าทำไมมันเป็น
เข้าใกล้ๆเห็นไหม
ขาคือ
ทำไมมันเป็นสีแดงอะ
เห็นขีดเดียวเห็นไหม
เนี่ย
เอาโชว์กล้องก่อน
ถ้ามันเป็นสีแดงลิแสดง
อ่ะเข้าใกล้ๆให้เห็นเป็นขีดเดียว
ถ้าถ้ามันเป็นสีแดงมันต้องติดนะ
โอเค
ไม่ติด
ไปขึ้นขีดเดียวติดโควิดไหมคะ
อ๋อหนูกลับผิด
เอาเอาใหม่ค่ะ
นี่เรากลับผิดนะคะเมื่อกี้ ดีเลย
ดีเลยเหรอ
แล้วขึ้นขึ้นขีดเดียวสรุปติดติดโควิดไหมคะ
นี่ เรา ไม่ติดค่ะ
ไหนเอามาให้ตอมดูหน่อย
อู้จะหยุดดูใกล้ๆ
ตาโฟเลย
โชว์เพื่อนได้ยังคะ พอยัง
นี่ขึ้นขีดเดียว
โอเคบ๊ายบาย
ขีดเดียว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
จบคลิปยังไงคะ
หยับ กดไลค์กดแชร์กดใครด้วยค่ะ ถ้าใครอยากดูคอมเมนต์มาเลย นี่เมื่อกี้
สงสัยเป็นหวัดเฉยๆ ไปซื้อยาเป็นหวัด
อืม
น้องก็แย่จมูกนะคะ เย่
ไม่อากาศมันเปลี่ยน
เมื่อกี้
เล่นกินไอติมกินน้ำแข็ง แล้วใครเป็นคนแหย่จมูกให้คะ
แม่นาค่ะ
ไหนแม่นาคนไหนคะ
นี่
สวยไหมคะ
ถูไอ้แต่ว่าโป๊ะ
ก็อย่าเปิดให้เขาดูสิ
อ่ะแล้วแม่นาแล้วแม่นาแหย่จมูกให้จุ๊บจุ๊บยังคะ
อื
ขอบคุณค่าหรือยัง
ม
ขอบคุณค่าหรือยัง
ขอบคุณค่ะทุกคน
แม่นาตัวจริง
ถ้าอยากดูเลยคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยว
แป๊กแป๊กแป๊ก